จัดการเรื่องเล็กๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ กับคุณโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัย ใน The Organice
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง The Organice Podcast กันอยู่นะคะ คุณอยู่กับโจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัยค่ะ The Organice Podcast ใน episode นี้นะคะ สนับสนุนโดย Cigna ประกันภัยร่วมสนับสนุนการสร้าง Forward Thinking Community เพื่อให้คุณได้คิดและทำเพื่อชีวิตที่ดีของคุณค่ะ วันนี้หัวข้อเป็นเรื่องของการสร้างความผูกพันนะคะ แม้เราจะมีความผูกพันกับอะไรได้เนี่ย ใช้เวลาเนอะอาจจะเริ่มจากความรักความชอบนะคะ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ขึ้นชื่อว่าเป็นความผูกพันแล้วเนี่ย โจ้ว่ามันมีความซับซ้อนอยู่ในนั้นอีกนะ ความซับซ้อนที่ว่านี้ไม่ใช่เป็นความซับซ้อนทางอารมณ์อะไร แต่โจ้รู้สึกว่ามันจะต้องมีประสบการณ์ร่วมกันหลายๆอย่างเนอะ เอ๊ะ แล้วการที่เราจะผูกพันกับงานได้เนี่ย ดูจะไม่ใช่เรื่องที่ธรรมดาเนอะ ทำไมเราถึงควรจะต้องผูกพันกับงานคะ โจ้หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย เพราะว่า เอ่อ หลายๆคนช่วงนี้น่าจะเจออะไรเจอปัญหาคล้ายๆกันนะคะ ก็คือพอเราจะ เอ่อ ต้อง work from home นานๆนะคะ หรือว่าเราไม่ได้เจอใครนานๆเข้านะคะ ไม่ได้เจอแบบว่าเจอกันตัวเป็นๆเนอะ ใช้คำนี้ละกัน <laughs> ง่ายดี ไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆ ส่วนใหญ่เราจะก็จะเจอกันผ่าน หน้าจอนะคะ หรือว่าฟังเสียงอะไรอย่างนี้กัน บางคนนี่รู้จักกันใน Clubhouse นี่ไม่ได้เจอตัวกันสักทีนะคะ เพราะว่าด้วยสถานการณ์แหละ ช่วงนี้ก็ ก็ต้องถนอมถนอมตัวกันนิดนึงเนาะ จนกว่าจะได้รับวัคซีน จนกว่าจะหลายๆอย่างน่าจะสบายใจกว่านี้นะคะ เราก็จะพูดอยู่คำหนึ่งว่า เออ คำว่าการสร้างความผูกพันโดยที่ยังไม่ได้เจอหน้าเจอตาเนี่ยมันก็ยากนะคะ แม้แต่การทำงานเนี่ยบางทีเรารักในองค์กรแหละ แต่บางทีเราตื่นเช้ามาเราทำงานเราก็แยกย้ายกันไปนะ เปิดจอคุยกันแล้วก็จบกันไป โจ้กับพี่เก่งนะคะ ผู้บริหารกันเองเรายังคุยกันเลย เฮ้ยทุกวันนี้เหมือนทั้งเราแล้วก็ทั้งน้องที่ออฟฟิศเนี่ยเหมือนมีกิจการเป็นของตัวเองเนอะ <laughs> เหมือนแค่มาเอ่อเจอกันแล้วก็แยกย้ายกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องที่มาใหม่ในช่วงที่เรา work from home ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถึงกับเหงาเลยนะคะ ก็เลยช่วงนี้ที่ อาร์ จี บี เจ็ดสิบสอง เราเริ่มที่จะเข้าออฟฟิศสัปดาห์ละสองวันนะคะ ก็คือวันพฤหัสวันศุกร์ อืม ได้มาเจอกันบ้างนะคะ นี้ย้อนมาที่เรื่องความผูกพันในการทำงานสักนิดหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะสร้างความผูกพันได้เนี่ย มาดูสิ่งที่น่าสนใจ ไม่ใช่โฆษณานะ มาดูสิ่งที่น่าสนใจเรื่องนึงก่อนก็คือ เอ่อ เชื่อไหมคะว่าตอนนี้คนส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยทำงานโดยที่ไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขในงานของตัวเองเยอะมากเลยนะคะ อย่างที่สหรัฐอเมริกานะคะ มีงานวิจัยที่พยายามจะหาระดับความไม่ผูกพันในองค์กร ใช้คำนี้นะ ไม่ผูกพันในองค์กรเนี่ย ซึ่งมีอยู่สองระดับนะคะ ที่เขาศึกษา ระดับแรกก็คือเป็น disengage นะคะ ก็คือไม่ผูกพันเฉยๆ ก็คือก็ไม่ผูกพันแหละ ก็ เอ่อ เช้ามาก็ทำงานก็จบกันไปนะคะ ในระดับนี้เนี่ยมีมากถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อื้อหือ นี่ถ้าเรียนหนังสือ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่จะได้เกรดสี่อยู่แล้วเนาะใช่ไหม อยู่ อยู่แถวๆเกรดสามนะ และในระดับที่น่าตกใจกว่านั้นนะคะ ก็คือระดับที่ไม่ผูกพันอย่างแรงกล้าเลยนะ คือสามารถแสดงออกถึงความฉุนเฉียวผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กผ่านอะไรต่างๆเนี่ย เรียกว่าเป็น actively disengage เนี่ย สูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อื้อหือ คือหาคนมีความสุขในองค์กรเนี่ย คือน้อยมากๆเลยนะคะ ซึ่งปัญหานี้นะคะ ไม่ได้มีแค่ในฝั่งตะวันตกนะคะ ทีนี้มาดูฝั่งเอเชียบ้างนะ ฝั่งเอเชียเนี่ยไปที่ญี่ปุ่นกันดีไหมคะ จริงๆญี่ปุ่นนี่ก็น่าสนใจเนาะ คือก็เป็นประเทศที่มีความนิ่งสงบใช่ไหม แต่เรื่องความตั้งใจเนี่ยก็เยอะมาก ดังนั้นความตั้งใจเนี่ยไปในทุกอย่าง โดยเฉพาะเรื่องการทำงานนะคะ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของคนญี่ปุ่นนะคะ บอกว่าตัวเองอยู่ในระดับไม่ผูกพัน เก้าสิบสาม เลยนะ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อย นะคะ โดยมีคำศัพท์เฉพาะสำหรับคนที่ทำงานหนักเลยนะ เช่นพนักงานซาจิกุนะคะ คือพนักงานระดับแรงงาน แรงงานแบบระดับวัวควายเลย อันนี้ อันนี้อ่านมาจากงานวิจัยเลยนะ หรือในระดับทาสในองค์กรเลยนะคะ ที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยก็มีข่าวการฆ่าตัวตายจากความเครียดจากการทำงานเยอะมากด้วยนะคะ โอ้โห ที่โจ้เกริ่นมายาวนานมาก ก่อนที่จะเข้าเรื่องการสร้างความผูกพันเนี่ย เราพูดถึงเรื่องความเครียด ความไม่ผูกพันในองค์กรเนี่ย มาจะห้านาทีนะ น่าสนใจไหมคะว่า เอ่อ เรื่องเนี้ย งานเนี้ยเป็นงานเดียวกันเลยนะ กับที่ตอนต้นที่เราพยายามจะเอาตัวเองไปอยู่ในองค์กร เราภาคเพียรจะทำเรซูเม่บรรจงเขียนอย่างดีเลยนะ เพียรพยายามทุกอย่างที่จะเอาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมนั้น ในองค์กรนั้นๆนะคะ แต่กลับกลายสุดท้ายมันกลายเป็นฝันร้ายที่เราไม่มีความสุขกับมันได้ยังไง มันทำให้เราไม่มีความสุขถึงขั้นมันเป็นพิษได้เลยนะ เออ น่าสนใจตรงนี้นะคะ โจ้เลยอยากชวนอย่างนี้ค่ะ เรามาสร้างความผูกพันให้กับองค์กร หมายถึงตัวเรากับองค์กรเนี่ย มันจะทำได้ยังไง แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ย โจ้อยากชวนคุณถอยออกมา step หนึ่งทุกครั้งเลยเนาะ ถ้าคุณสังเกตฟัง The Organice ทุกครั้งเนี่ย เวลามันมีปัญหาอะไรเนาะ เราจะต้องหาให้เจอว่า เอ้ย เรื่องนี้มันน่าจะเกิดจากอะไร เสร็จแล้วเราถอยออกมาก้าวหนึ่งทำความรู้จักกับมันก่อน ก่อนที่เราจะจัดการกับเรื่องนี้นะคะ เราลองถอยออกมานิดนึงว่า เอ้ย เราควรจะถามตัวเองสักสี่เรื่องนี้ก่อน ก่อนที่จะเดินหน้ากันต่อไปนะคะ คำถามแรกนะคะ ความสนุกของงานที่เราทำอยู่เนี่ย มันคืออะไร อืม อันนี้ให้มองในระดับตำแหน่งของเราเองนะคะ อย่างเช่น เอ่อ เอ อี เนอะ หรือว่า ดีไซเนอร์ หรือว่า call center นะคะ น่ะ มาลองไล่กันตัวอย่างง่ายๆนะ อย่างเช่น เฮ้ย เราเป็น เอ อี นะ ความสนุกของงานเราก็คือดีมากเลยที่เราจะได้เจอคนใหม่ๆ ตลอดเวลาเลยนะ ได้คิดได้แก้ปัญหาได้มองภาพรวมธุรกิจนะคะ ว่าขับเคลื่อนยังไง วันนี้ได้รู้จักกับ Marketing ของบริษัทที่เป็นสถาบันการเงิน เออ เขามีวิธีการคุย มีวิธีการมองแบบนี้แฮะ อีกวันหนึ่งเจอ Marketing ของบริษัทที่เป็นผลิตภัณฑ์แม่และเด็ก อ๋อ เป็นอย่างนี้ โอ้ เจอ Marketing ของ เอ่อ บริษัทที่เป็นผลิตภัณฑ์ Property โอ้ การที่เขาจะขายของ เอ่อ ในระดับหลากหลายล้าน การขาย เอ่อ บ้านที่คนจะต้องเอาชีวิตไปอยู่ในนั้น อ๋อ ต้องมีการพูดคุยแบบนี้สร้าง engagement แบบนี้นี่เอง เออ นะคะ คุณก็จะได้เข้าใจนะ มาต่อกันที่คำถามที่สองนะคะ คำถามที่สองให้ลองถามตัวเองอย่างนี้ค่ะ สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยส่งผลอะไรกับเพื่อนร่วมงานบ้าง อ่า หมายถึงงานที่เราทำอยู่นะ ส่งผลกระทบยังไง เอ๊ะ เรา เราจะถามยังไงดีนะ <laughs> ลองคิดแบบนี้ค่ะว่า โฟลว์ ของทั้งงานที่มันจะเสร็จได้เนี่ย ขององค์กรเราเนี่ย เราอยู่ตรงไหน อืม เราอยู่ในขั้นตอนที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ที่สี่ เราอยู่ในหลายขั้นตอนแหละ มันจะไม่ใช่ว่าทั้ง โฟลว์ เนี่ย เราอยู่แค่ขั้นตอนเดียวนะคะ หรือคิดง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ สมมุติเกิดเราป่วยกระทันหัน เราต้องมีธุระกระทันหันนะ เอ้ย งานไหนบ้างที่จะแบบ เฮ้ย เดินได้ยาก หรืออาจจะเดินไม่ได้เลย หรือจะต้องมีใครมาเกี่ยวข้อง เพื่อที่จะทำให้งานที่เราเคยทำได้ตรงนั้นเนี่ย ผ่านไปด้วยดี อืม พอลองหยอดสมการแบบนี้ไปนะ เราจะเจอเลยว่า เฮ้ย สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย ส่งผลกระทบอะไรกับเพื่อนร่วมงานบ้าง เราก็จะเจอเนาะ คุณค่าของตัวเราเอง ว่าเราตื่นขึ้นมาในแต่ละวันเนี่ย เราไม่ได้ตื่นมาแค่เฉพาะทำสิ่งสนุกของเราในข้อแรกด้วยนะ แต่เรากำลังทำให้เพื่อนร่วมงาน เอ่อ และก็งานโดยรวมขององค์กรเนี่ย เคลื่อนไปได้ด้วยดี อืมอันนี้ข้อสองนะคะ สิ่งที่เราทำอยู่ส่งผลกระทบอะไรกับเพื่อนร่วมงานบ้างนะคะ ทีนี้มาต่อที่ข้อสามกันบ้างนะคะ ข้อสามถามตัวเองนะคะ หัวหน้างานเป็นแบบอย่างอะไรให้เราบ้างนะคะ หัวหน้างานจริงๆแล้วก็คือเหมือนเป็นกระจกสะท้อนอย่างนึงเนาะ ว่าสุดท้ายแล้วเราเนี่ยจะเติบโตขึ้นมาเป็นแบบนี้แหละ ถ้าเราตั้งใจทำงานเนาะ เราสั่งสมประสบการณ์มากพอวันหนึ่งเราก็ขึ้นไปอยู่ตรงจุดนั้นเนี่ย เราเห็นอะไรที่เราอยากจะทำตามอย่างนั้นบ้างนะคะ หรือหัวหน้างานปัจจุบันเนี้ยเขาเคยให้บทเรียนอะไรเราเนอะ มันจะมีหมดแหละทั้งแบบพระเดชพระคุณเนอะ เคยสอนอะไรเราหรือว่าเคยให้บทเรียนอะไรเรา แล้วเราผ่านเรื่องนั้นมาได้อย่างไรเนอะ อันนี้ก็คือหัวหน้างานมองขึ้นไปเนอะ เออ เฮ้ยเขามีอะไรที่เราถือเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างบ้าง เราอยากเก่ง ในอนาคตอย่างไรบ้างนะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายนะคะ องค์กรของเราให้ประโยชน์อะไรกับโลกนี้ อ่า ลองถามตัวเองนะ เอ้ย ถ้าวันหนึ่งไม่มีองค์กรของเรานะ จะเกิดอะไรขึ้น วันหนึ่งถ้าเกิดไม่มี Creative Talk ไม่มี อาร์ จี บี เจ็ดสิบสอง จะเป็นไง ทุกคนน่าจะเหงานะคะ <laughs> อย่างน้อยๆ รายการ พอดแคสต์ หายไปสองรายการเนอะ Conference ก็หายไปงานหนึ่ง Clubhouse ก็ไม่มีสองรายการหลักแล้วนะคะ ก็ยังมีรายการอีกเยอะแยะเลยใช่ไหม ลูกค้าแต่ละรายที่เราดูแลอยู่จะเป็นอย่างไรเนอะ ใช่แหละ เขาก็อาจจะไปฟังพอดแคสต์เจ้าอื่นเนอะ อาจจะให้ เอ่อ เอ่อ Creative Agency เจ้าอื่นดูแลงานให้อะไรเงี้ย เฮ้ย แต่มันมีบางอย่างแหละที่มันเกิดจากประสบการณ์ของทีมเราเนี่ย ที่มันหาได้จากเราเท่านั้นนะ เขาก็น่าจะ เออ มีผลกระทบอยู่ การเรียนรู้จากที่เคยต้องเรียนรู้ เอ่อ จากงาน conference เนอะ มีงานออนไลน์ Creative Talk ออนไลน์ให้ดูก็เปลี่ยนไป เฮ้ย เขาน่าจะเดือดร้อนอยู่บ้าง <laughs> เออ นะคะ อ่ะ สี่คำถามนี้นะ ทวนอีกทีนะคะ หนึ่งก็คือความสนุกของงานที่ฉันทำอยู่เนี่ยมันคืออะไรเนอะ อย่างที่สอง งานที่เราทำอยู่ส่งผลกระทบอะไรกับเพื่อนร่วมงานบ้างนะคะ อย่างที่สาม หัวหน้างานเป็นแบบอย่างอะไรให้เราบ้างนะคะ เขาเคยให้บทเรียนอะไรกับเรา เราผ่านเรื่องนั้นมาได้อย่างไรนะคะ แล้วก็ข้อที่สี่ องค์กรของเราเนี่ยให้ประโยชน์อะไรกับโลกนี้นะ ถ้าองค์กรของเราหายไปเนี่ยจะเกิดผลกระทบอะไรบ้างนะ สี่ข้อนี้ เป็นการพาคุณกลับไปที่คุณค่านะ คุณค่าของตัวคุณเอง คุณค่าของคุณกับเพื่อนร่วมงานนะ กับหัวหน้างาน แล้วก็คุณค่าขององค์กรของคุณเลย อืม เมื่อตอบคำถามนี้แล้วนะคะ ถ้าคำถามนี้ให้คำตอบที่เป็นบวกกับคุณทั้งหมดนะ แสดงว่าคุณและงานนี้นะ ยังเป็นส่วนที่เติมเต็มซึ่งกันและกันได้ อืม การที่คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกผิดหวัง เนอะ บางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่า เอ่อ ความยากของงานครั้งนั้นๆนั่นเองเนอะ อาจจะไม่ใช่เป็นเพราะว่า เออ คุณไม่ได้ เอ่อ เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรนี้แล้วเนอะ คือถ้า ถ้าตอบทุกอย่างทั้งสี่ข้อนี้มันให้ผลไปทางแกนบวกเนี่ย แสดงว่าคุณแค่เจอปัญหาเจอ challenge จากตัวความยากของงาน คุณกำลังจะมี skill ที่มากขึ้นนะคะ คุณอาจจะเจอปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้จริงๆ คุณอาจจะเจอเรื่องของโควิดนะ เรื่องของคริปโต เรื่องของอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปนะคะ ทีนี้ เมื่อเจอปัญหาเหล่านั้นซ้ำๆเข้า แต่คุณค่ายังอยู่ งั้นเอาอย่างนี้ไหม เรามาเพิ่ม รสชาติเพิ่มความเซ็กซี่ <laughs> ให้งานที่ทำอยู่ เผื่อจะเพิ่มความผูกพันให้แน่นแฟ้นขึ้นไปดีไหมคะ อ่า มันอาจจะเหนื่อยหน่ายเกินไปเนาะ งั้นเรามาเพิ่มความเซ็กซี่ให้งานกันดีกว่า เจ้ามีเคล็ดลับมาสี่ สี่เรื่องนะคะ อ่ะ ข้อแรกนะคะ ให้ลองเพิ่มสูตรลับ เพิ่ม signature นะของเราเลยในงานที่ฉันทำนะ ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่โจ้ยกตัวอย่างไปแค่งานเดียวนะ ยกตัวอย่างเช่น เอ อี ทำงานกับองค์กรนี้หรือทำงานกับองค์กรไหนก็แล้วแต่เจอ เอ อี มากี่คนไม่รู้ล่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามฉันเป็น เอ อี ให้งานไหนก็ตามนะ ฉันจะตอบแชท เอ่อเร็วเนอะฉันจะตอบกระชับฉับไว ฉันจะตอบอีเมลไม่ใช่คำว่าเรียนนะ แต่ใช้คำว่าสวัสดียามเช้า สวัสดีตอนเที่ยงค่ะ สวัสดีตอนเย็น อ่า ก็จะเป็น signature เลยนะ หรือว่าใครก็ตามที่โทรหา ฉันจะเมม เอ่อ เบอร์โทรศัพท์เขาไว้ และในครั้งต่อไปที่เขาโทรมา เราก็จะเรียกเลย สวัสดีค่ะคุณแพรว สวัสดีค่ะคุณกันจิ อ่า ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะคุณนิชา อืม สร้างความประทับใจได้ นี่คือสูตรลับของฉันเอง หรือถ้าฉันเป็น ดีไซเนอร์ อ่า ถ้าผมเป็นดีไซเนอร์นะ งานที่ผมทำนะ ทุกงานเนี่ย ผมจะขึ้นต้นก่อนเลยว่างานนี้ผมทำเนื่องมาจากประสบการณ์ไหนของผม อ่า เรื่องนี้นะ relate เกี่ยวข้องกับประสบการณ์นี้ของผมนะ มันเป็น signature แต่จริงๆแล้วคุณก็ทำตอบโจทย์ลูกค้าแหละ ว่าผมจะซ่อน Easter egg ไว้ในงานของผมทุกชิ้น อืม คุณต้องคอยหาดูนะ เอ อี เอ อี ได้งานจากผมไปเนี่ย จะต้องหาเลยว่า Easter egg ของผมอยู่ตรงมุมไหน อืม อันนี้สร้างความเซ็กซี่ สร้างความสนุกอย่างแรกนะคะ เพิ่มสูตรลับในสิ่งที่เราทำอยู่นะคะ อย่างที่สองนะคะ กับเพื่อนร่วมงานแล้วนะคะ กับเพื่อนร่วมงาน อยากให้คุณหมั่นขอบคุณเพื่อนร่วมงานทุกครั้งที่งานเสร็จนะคะ งานเสร็จอันนี้แล้วแต่เลย คุณจะขอบคุณทุกครั้งที่งานเสร็จทั้งหมด หรือคุณจะขอบคุณ ในระดับรายสัปดาห์ รายเดือนแล้วแต่เลยนะคะแต่การขอบคุณเนี้ยมันเป็นการทบทวนอีกครั้งนะ บางทีเรื่องคุณค่า เรื่องคนที่ใกล้ชิดมากเกินไปจนเราหลงลืม คำง่ายๆ คำเชยๆ ขอบคุณขอบใจขออภัยขอโทษเนี่ย หมั่นเตือนตัวเองจะได้จำได้นะว่าชีวิตเนี่ยความผูกพันเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เราคนเดียวนะคะ มันมีเราและเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ ฉลองเล็กๆง่ายๆก็ได้นะ เช่นแบบพอทำงานเสร็จ เอ่อ เราจะเลี้ยงชานม ทำงานเสร็จเราจะ เอ่อ ถ่ายรูปใน Zoom Meeting ด้วยกัน <laughs> ได้หมดเลยนะคะ เก็บเป็นคอลเลกชันได้หมดเลย อย่างที่สามนะคะ กิจกรรมที่สาม ไม่ว่าคนนั้นนะคะ จะสร้างปัญหาอะไรกับเรานะ อันนี้ลองเก็บเป็นคอลเลกชันไว้นะ ไม่ว่าคนนั้นจะสร้าง เอ่อ ปัญหาอะไรให้กับเรานะ เราลองดูสิว่าปัญหาเนี้ย เราทำให้เราได้ upskill อะไรขึ้นไปเนอะ ทั้งกับตัวเราเองแล้วก็กับเพื่อนร่วมงานนะคะ เช่น เอ่อ ปัญหาบัตรขายไม่ได้เนอะ ตั้งเป้าไว้จะขายบัตรให้ได้ตามนั้นเลย ปรากฏบัตรขายไม่ได้นะ ปัญหานี้ทำให้เราได้ upskill อะไรขึ้นบ้าง โอ้โห ทำให้เราได้ upskill ในการไปดู Data เนอะ ไม่เคยดู Data ละเอียดขนาดนี้มาก่อนเลย นี่ถึงขั้นไปดู Data ระดับแบบเปิด พี เอช พี My Admin เลยนะ คืออยากรู้จริงๆว่าแผนที่ตั้งใจมาอย่างดี ทำไมมันถึงไม่ได้ เออ เพื่อนร่วมงานเราก็เลยได้ skill เพิ่มตรงนั้นตรงนี้ขึ้นมา อินฟลูเอนเซอร์คนนี้ผิดนัดผิดเวลา เราก็เลยได้ได้รู้เพิ่มเลยว่าการดีลอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ เออ ใช่ไหม อันนี้ข้อที่สามนะ ข้อสุดท้ายนะคะ ลองเช็คดูสักนิดสิคะว่าเป้าหมายในชีวิตของเรากับเป้าหมายขององค์กรเนี่ย มันเป็นมันมีอะไรที่ตรงกัน มันมีอะไรที่ซ้อนทับกันอยู่บ้างนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะ กับทั้งหมดเลย ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยเลยนะ <laughs> ข้อสี่เนี่ยเป็นเคล็ดลับที่จะเพิ่มความเซ็กซี่และเพิ่มความผูกพันเลย คุณลองเอาเป้าหมายในชีวิตกับเป้าหมายขององค์กรนะคะ มาลองทาบซ้อนกันดูสิคะ มันมีอะไรที่ไปด้วยกันได้นะ เมื่อเป้าหมายขององค์กรสำเร็จ คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย อยู่ที่นี่ดีจัง อยู่ที่นี่ทำให้ เอ่อ ชีวิตเป้าหมายชีวิตของฉัน checklist ที่ฉันอยากทำได้ มันซ้อนกันไป อย่างโจ้เนี่ยชอบที่จะเรียนรู้ใช่ไหมคะ โจ้ชอบที่จะถ่ายทอดเรื่องดีๆให้คนอื่นได้ฟังเนอะ ชอบที่จะแก้ปัญหาทำให้ทุกคน เอ่อ มีชีวิตที่ดีขึ้น โห พูดแล้วดูยิ่งใหญ่เนอะ เอาแค่ว่าปัญหาที่เขาเจอเนี่ยด้วยพละกำลังด้วยความสามารถที่เรามีณปัจจุบันพอจะช่วยอะไรได้ เนี่ยคือเป้าหมายในชีวิต ทำชีวิตให้ตัวเองมีความสุข แล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ในขณะเดียวกัน ถ้าสติปัญญาที่มีทำประโยชน์ให้ใครได้ นั่นคือดีที่สุด ปรากฏว่ามาทาบซ้อนกับ เอ่อ vision ของ Creative Talk และ อาร์ จี บี เจ็ดสิบสอง พอดีพอดีเลยนะคะ Customer Come First เอ่อ ทำคอนเทนต์อะไร Audience ต้องมาก่อนว่า เอ้ย เขาจะได้ประโยชน์อะไร พอเราทำแค่เนี้ย แค่คอนเทนต์เสร็จหนึ่งชิ้นนะคะ หรือว่างาน conference เสร็จหนึ่งครั้งก็รู้สึกดีเลย ใช่ไหมคะ อ่า อันเนี้ยถึงแม้ว่าพนักงานจากไปแล้วนะคะ พนักงาน เอ่อ จะเติบโตขึ้นไปใหม่นะคะ เขาก็จะไม่ลืมที่ยังจะย้อนกลับมาหาเราเนาะ เป็นความผูกพันแบบที่รู้จักกันแล้วก็รู้จักกันทั้งชีวิตไปเลยนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะ โจ้ยังอยาก เอ่อ ชวนคุยทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งนะคะ โจ้ไม่ได้ชวนว่า เอ้ย โลกต้องสวย เราจะต้องทนในองค์กรเท่านั้นนะ มันมี มันมีเรื่องหนึ่งก็คือ ถ้าหากเรา เราลองทำแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตอบปัญหา เอ่อ สี่ข้อแรกนะคะ เพื่อหาคุณค่าของงานกับเรา หรือว่าลองทำเรื่องที่จะทำให้งานดูเซ็กซี่ขึ้นแล้วเนี่ย มันก็ยังเป็นคำตอบที่เป็นเชิงลบหมดเลยนะคะ คือคุณต้องเข้าใจเรื่องหนึ่งนะว่าคนเราเติบโตได้นะคะ ในบางครั้งเนี่ยอัตราเร่งการเติบโตของตัวคุณเองเนี่ยอาจจะแซงหน้าองค์กรไปแล้ว อืม หรือมองอีกมุมนะ บางทีองค์กรก็เติบโตไปในทิศทางที่ไม่ได้ตรงกับเป้าหมายของเรา เช่นบางทีองค์กรอาจจะ pivot ธุรกิจไปเลยนะคะ pivot ธุรกิจไปในอีกทางหนึ่งซึ่งไม่ได้ตรงกับเป้าหมายของเราเนอะต้นไม้ยังต้องการเปลี่ยนกระถางเลยนะคะ บางทีตัวคุณเองหรือองค์กรอาจจะไม่ได้ fit in เมื่อถึงจุดหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงก็ไม่ได้แย่เสมอไปนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่ได้มีสูตรสำเร็จตายตัวเนอะคุณคอยหมั่นคุยกับตัวเองอยู่เรื่อยๆ คอย recheck กับตัวเองเรื่อยๆ ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วคุณก็จะเจอจุดที่ fit in นะคะ บางทีจุดที่ fit in นั้นอาจจะไม่ได้อยู่ที่องค์กรนี้ หรืออยู่ที่องค์กรนี้เพิ่มความเซ็กซี่เข้าไป เพิ่มความสนุกสนานเข้าไป ก็อาจจะเจอความผูกพันที่ดียิ่งขึ้นนะคะ โอ้ episode นี้เลยยาวสักนิดนะคะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่กำลังฟังอยู่และกำลังเจอกับปัญหานี้นะคะทิ้งท้ายไว้อีกนิดนึงค่ะ เอ่อ episode นี้โจ้ได้ไปจัดใน Clubhouse ด้วยนะคะ แล้วก็เปิดทิ้งท้ายให้มีคนยกมือขึ้นมาพูดคุยกันนะคะ มีตัวอย่างหนึ่งจากคุณคนึงนิดนะคะ ซึ่งดีมากๆเลยนะคะ ก็คือคุณคนึงนิดเล่าให้ฟังนะคะ ว่าบริษัทของคุณคนึงนิดที่ปัจจุบันทำอยู่เนี่ยเป็นบริษัทที่ญี่ปุ่นเนอะ ซึ่งอาจจะโชคดีมากไม่ได้อยู่ใน เอ่อ percentage ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่โจ้พูดไปถึงตอนต้น เอ่อ คลิปไปนะคะ คุณคนึงนิดบอกว่าที่บริษัทของคุณคนึงนิดนะคะ เอ่อต้องการเป็น policy เป็น เอ่อ ความเชื่อของบริษัทนะ ว่าทุกวันที่มาทำงานเนี่ยจะต้องมีความสุขอยู่ สาม อย่าง ซึ่งไล่เป็นขั้นบันไดไปนะคะ อย่างแรกเลยพนักงานเนี่ยจะต้องทำตัวเองให้มีความสุข เมื่อทำให้ตัวเองมีความสุขแล้วนะคะ ครอบครัวและคนรอบข้างของพนักงานจะต้องมีความสุขด้วยอืม สุดท้ายเลยนะคะ เมื่อตัวพนักงานเองและครอบครัวของพนักงานเองมีความสุขแล้วเนี่ย บริษัทก็จะมีความสุข ซึ่งเป็นบันไดขั้นสุดท้ายของการเป็นพนักงานที่บริษัทนี้นั่นเองนะคะ อันนี้โจ้ประทับใจมากเลยนะ มีความรู้สึกว่า เฮ้ย เออ ทุกวันนี้เราก็ เราก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน แต่ว่าไม่เคย เอ่อ ลอง structure ไม่เคยลองวางให้เป็นขั้นแบบนี้นะคะ ฟังแล้วก็รู้สึกประทับใจแล้วคิดว่าจะเอาไปปรับใช้กับองค์กร ทำให้องค์กรเห็นภาพเดียวกันนะว่าตอนนี้เราให้ความสำคัญกับความสุขใน สาม ระดับนี้นะคะ อันนี้ลองดูนะ เผื่อว่าจะลองใช้นะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่ขึ้นมา เอ่อ แชร์นะคะ ก็คือคุณใหม่นะคะ คุณใหม่ก็แชร์ว่า เอ่อ เรื่องหัวหน้างานเนี่ยดีนะคะ เพราะว่าเขาก็มีคุณใหม่เนี่ยผูกพันกับองค์กรทำงานมาประมาณ สิบ ปีแล้วนะคะ หัวหน้างานคือแบบอย่างเนาะที่คุณใหม่อยากเติบโตไปเป็นแบบเขานะคะ หัวหน้างานคุณใหม่เนี่ยเป็นคนที่ให้กำลังใจลูกน้องเสมอนะคะแล้วก็ทำให้น้องในทีมเนี่ยรู้สึกมีค่ามีความสำคัญนะคะ เวลาชื่นชมก็จะทำให้แบบ เป็นเป็นมหกรรมเลยนะ <laughs> ชื่นชมให้ทุกคนได้ยินนะคะ แต่เมื่อต้องตักเตือนเนี่ยก็จะทำในที่ลับในที่ที่มีความเป็นส่วนตัวนะคะ เขาจะจะรู้สึกว่าเราให้เกียรติเขาด้วยนะคะ ครบถ้วนนะคะสำหรับ episode นี้ทั้งเนื้อหาที่โจ้ได้เตรียมมานะคะ แล้วก็เนื้อหาที่เพื่อนๆใน Clubhouse ยกมือขึ้นมาแชร์กันด้วยนะคะ ก่อนที่จะลากันไปขอบคุณกันอีกสักครั้งนะคะ กับ Cigna ประกันภัยร่วมสนับสนุนการสร้าง Forward Thinking Community เพื่อให้คุณได้คิดและทำเพื่อชีวิตที่ดีของคุณค่ะ จนกว่าจะพบกันใหม่ใน episode หน้านะคะ ถ้าฟังแล้วชอบใจนะคะ ติดตามกันได้นะคะ ทั้งใน Spotify นะคะ SoundCloud PodBean Castbox นะคะ Apple Podcast ทุกช่องทางที่คุณกำลังใช้ฟัง podcast ตอนนี้กันอยู่นะคะ จะมาพบกันใหม่ใน episode หน้านะคะ โจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัย Managing Director บริษัท อาร์ จี บี เจ็ดสิบสอง episode นี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ